วัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Final Fantasy VII Rebirth นะครับเผื่อนี้มีใครติดรหัสนะครับของน้องแมวไคซี่นะครับ มันต้องหา4เลขนะครับ ซึ่งวิธีการหารหัสก็คืออยู่แค่ข้างๆตรงนี้เองนะเนี่ยดันกล่องออกมานะครับ นี่เห็นไหม36105997ก็ใส่ตามนี้เลยครับ ตอนแรกมีนึกว่ามันต้องเอาเลขมาเรียงกันอะไรกันหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะ ใส่ได้เลย เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยดีกว่านะครับ <laughs> คิดมากไปไง วิธีการหมุน ให้เพื่อนๆหมุนอนาล็อกเป็นนาฬิกาครับมัน อะไรนะ36ป่ะ โอ้ยเลย เสร็จแล้วให้กดเลข กดซ้ายบนนะครับไอตัวเดินอ่ะ3610แล้วก็5997ใช่ไหม แวบเฮ้ยเลย โอเคครับแล้วก็97 97เนี่ยแค่นั้นเองครับ แล้วก็กด unlock เลยครับกด X แค่นั้นเองเสร็จแล้ว เฮ้ยเผื่อมีใครติดนะครับ ดร.โฮโจเป็นไรครับ อ้าวบอสอีกโอ้โหกู เดี๋ยวโอ้โห จำได้ว่านี่โคตรเก่งเลยก่อนจะเจอวินเซนต์ไม่ใช่หรอไอตัวเนี้ย แคสซี่มายูฮู เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหมาแล้วครับ มัดปืนกลยางยืด เฮ้ยหมัดแรงอยู่เอาเรื่องอยู่ มัดปืนกลยางยืดเข้าไป โหแคสซี่แม่งตบอย่างแบบเฮ้ยกระโดดลงครับ นี่ครับหมัดปืนกลยางยืดอะไรวะเมกาโฟน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาบอสไปเลยกันเฮ้ยอ๋อมันตีแรงนี่จำได้โอ้โห แรงจริงเว้ย เล่นบาเลตง่ายกว่าไหมเนี่ย เอาจริงหมี <laughs> แคสซี่แม่งเล่นโคตรยากเลย บาเลตแม่งยังเล่นง่ายกว่าเยอะเลย โอ้ยโอ้ยกันครับโอ้โหขนาดกัน400มัดปืนก้นยางยืดอ๋ออันนี้ต้องเวทถ้าเกิดหน้ากากมันแตกเราต้องเวทจำได้แล้วอันนี้ความรู้เก่า original งั้นอันไปเล่นแอลิสดีกว่าครับ เพราะแอลิสเวทหนีแรงแน่นอนนะ ถ้าจำไม่ผิดแพ้น้ำแข็งใช่ปะอันนี้ความรู้แบบ ไอ้นี่เลยนะ ไม่แพ้น้ำแข็งแพ้ไฟเหรอ คือ หมีไม่ได้เอาเวทมาด้วยวะ อ่ะลองไฟหน่อย แพ้ไฟจริงด้วยอ้าวเฮ้ย เชี่ยมันแดกเข้าไปเลยอ่ะโอ้โหเจ็บครับ เดี๋ยวฮิวให้อลีหน่อยครับ บาเลต นี้ในกลุ่มตอนนี้ บาเลตน่าจะ damage สุดย่อ ออกไป2เบรกครับ ปึ้งเข้าไป sleep ไม่เอา sleep sleep อะไรไม่เอาเฮ้ยไอ้เจ้าลูก sleep แม่งโดนไปแล้ว แต่ผม ขั้นแรงๆหมีไม่ได้ใส่มาวะ สายฟ้าแพ้ไฟแต่ไม่ได้เอาอ่ะลองสายฟ้าดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันไม่แพ้สายฟ้าแพ้ไฟนะครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย บาเลจี้700นี่ครับโดนไฟไป อ้าวเจอท่าคู่ครับเมกะโฟนบวกไอ้นี่น้องแมวบวกแบทเลยครับเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่กันโอ้โห400เดี๋ยว เฮ้ยมันจะเบรกแล้วคาซี่มาแล้ว นี่ครับหมัดปืนกลยางยืดหมัดตะลุมพุกหมัดตะลุมพุกครับ หมัดปืนกลให้มันจะเบรกแล้วพวกเราลุมกันหน่อย โอ้โหเดี๋ยวให้อาริสฮิวดีกว่า มีดีเจนด้วย บาเลตปืนไฟปั๊บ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  เฮ้ยโอ้โหพิษ เอาไปปืนกลS6ยางยืด แล้วก็เอาแคสซี่ครับหมัดปืนกลไปอีกทีครับเฮ้ยปึ้งปึ้งยังไม่พังอีกโอ้โห แคสซี่ตูชน นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยแรงนี่บอก1,600เลยเหรอ โดนเบรกแล้ว เอาเนี่ยละทุกคน ฮ่าฮ่าไอ้ monster ตัวนี้มันไม่เท่าไหร่เลยนี่หว่าไม่จริงนะ เดี๋ยวมันโกรธมาเอามันโหดมาก มันจะโดนเบรกแล้วครับต้องให้เบรกให้ มัดปืนก้นนี่ไงโหเอ้ยไม่โดน ใครวะมีใครแรงๆบ้างเนี่ยโอ้โหกำลังโดนเบรกแต่ไม่มีคน โอ้โหตายแล้ว เฮ้ยมันใช้เวท reflect ยิงเวทไม่ได้สะท้อน ชิบหายแล้วกูเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะบ่อพิษ เฮ้ยแม่งก็ไล่เอาไล่เอาเลยเว้ย โหมีแขนมาแล้วตอนนี้แต่ว่าหยุดพวกเราไม่ได้หรอก แบลเลจี้เอาไป M16 R9 นี่ไงแขนพังเลยครับโดนแบลเลตแม่งยิงอย่างแรงเลย จังหวะนี้แอริส ดีเจนมาก็ได้มาเพราะว่ามันมาปล่อยพิษใส่เราเลือดลดนะครับ แคสซี่มัดปืนก้น โอ้เฮียโดนอะไร2,000วะ โดนไป2,000เลยครับเมื่อกี้ ฮิวก่อนเลยครับคูล่าไคซี่ เฮ้ยโอ้โหมันซ้ำเลยว่ะเอ้ยเดี๋ยวโอเคครับ let's go มัดปืนก้น โอ้โหอินบูยิงไหมต้องตอนนี้ต้องเป็นเวทจริงครับถ้าไม่เวทไม่ยิงไหมครับโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เนี่ยมันอินบูยิงไม่เข้าต้องเป็นเวทยิง โอเคครับถ้าอย่างนั้นต้องเป็นแอลิสครับ แคสซี่ไม่ตายไปเลยครับ limit เมกะโฟนอ๋อ บอสไปเลยครับมันจะตายอยู่แล้ว
This one's for you. Sorry about that.
เอาละเสร็จแน่นอนครับอย่างนี้เอาไฟไปมันแพ้ไฟ แขนแพ้ไฟไหมแพ้ด้วย weakness โหหมีไม่ได้เอาเวทไฟมาใส่อ่ะ แต่จริงๆแค่นี้มันก็น่าจะตายแล้ว เอาบอสเลยก็ได้ครับเดี๋ยวคิดเอง ไฟล่าเอาคือเรียบร้อยครับ จริงๆบอสตัวนี้ original เก่งมากนะแต่ว่า อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ถ้า original นี่มันตบที1,500 2,000รัวๆเลยนะ ยอดมากพวกแก อ่ะครับก็เอาไปนว่าเผื่อใครติดรหัส ของแคสซี่แล้วกันนะแบบหารหัสไม่เจอต้องหาไงก็ดูตามนี้ครับแล้วก็นี่วิธีปราบบอสนะครับแล้วเจอกันนะครับ ต่อไปน่าจะได้วินเซนต์ละ